ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน สี่แสน บาท อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ตัวนี้เปิดให้ผู้ลงทุนทั่วไปได้จองซื้อด้วยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และและร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ดับเบิ้ล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยให้สิทธิ์ผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ได้ก่อนครบกำหนดนะครับหุ้นกู้ของบริษัท ดับเบิ้ล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชนครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ชุดที่หนึ่ง เรามาดูกันชุดที่หนึ่ง อายุ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยนะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนไม่เกิน สองห้าเจ็ดสาม นะครับเสนอขายไม่เกิน สอง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพัน ล้านบาทและอีกชุดหนึ่งชุดที่สอง อายุ เจ็ด ปีอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับ ให้เสนอ ผู้ออกหุ้นกู้นะครับสามารถไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอนได้เสนอขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทชำระดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเอง เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาททั้งสองชุดนั้นเสนอขายรวมไม่เกิน สาม ล้านหน่วยนะครับและมีมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน สามพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้ในการเสนอขายภายใต้วงเงินนะครับ สองหมื่น เอ่อ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ บี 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 โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นั่นเองผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ เรามาคำนวณกันนะครับ ซื้อหุ้นกู้ สี่แสน บาทอายุ ห้า ปีนะ เรามาดูให้อัตราดอกเบี้ยทุก สาม เดือน เดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น สี่แสน ดอกเบี้ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก บาท เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยรับ สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยนะครับ ห้า ปีคือ เก้าหมื่นสองพัน บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลย อัตราดอกเบี้ยต้องถูกหักภาษีจ่ายด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดอกเบี้ยหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นสองพัน บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท เหลือ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น สี่แสน บวกดอกเบี้ย เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท เป็น สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อย บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ เดี๋ยวกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ของบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชนกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะผลัดเปลี่ยนตัวเลขตัวเงินนะครับ หรือชุดอายุของตัวหุ้นกู้นะครับ มาพูดคุยกันเราจะได้รู้นะว่าถ้าเราลงทุนเท่านี้เราจะได้นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ต่อเดือน ต่อ สาม เดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง